คติความเชื่อของคนไทยสมัยก่อนเกี่ยวกับต้นไม้เงินต้นไม้ทองใครที่มีไว้ภายในบ้านถือเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความศรัทธาความมั่งคั่งและความเป็นสิริมงคล เพราะจากวัสดุที่นำมาใช้ประดิษฐ์ซึ่งทำจากทองเหลืองที่เป็นของมีคุณค่าและเป็นวัสดุที่มีราคาจึงนิยมนำมาใช้ถวายเป็นพุทธบูชา นอกจากนี้ช่างยังมีคติความเชื่อในการสร้างสรรค์ต้นไม้เงินต้นไม้ทองให้มีดอกบานเป็นชั้นๆที่เป็นเลขคี่เช่น สามชั้น ห้าชั้น เพราะถือว่าเป็นเลขที่ทำให้เกิดความเป็นสิริมงคล ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน